สวัสดีค่ะ พี่เอ๋ยจากร้าน VG card shop นะคะ วันนี้เราจะมาลองของใหม่กันนะ มีแขกรับเชิญพิเศษ
ยาโฮโทมัชิเดสมน้อยจะโลกสีขาวกลับมาทุกคนอีกแล้วนะครับ
ค่ะมา สู้กันระหว่างมีไรสอง deck นะ Dragon World กับ Ancient World
Danger Danger World
Danger World เริ่มกันเลยดีกว่า จั่วหกใบ ชาร์จสอง
เกรดต้องไล่อย่างนี้
ครับ
เราจ่ายได้แค่ทีละเกรดบนบนสุดลงไป
อืมสลับไม่ได้ด้วย
เราเลือกเกรดไม่ได้
โอเค อ่ะหาผู้เริ่มก่อน
ยิงฉุบ ฉุบ ฉุบ ฉุบ
start phase นะคะ จั่วการ์ดหนึ่งใบเลย คนเริ่มก่อนตีได้หนึ่งครั้ง
ใช่
Charge and draw มา อะไรดี อันนี้เลย จ่ายสอง gauge
อืม
โจมตีเข้าหาผู้เล่น
รับครับ โดนสองพลังชีวิตเหลือแปด
ผ่านเลย
เข้า turn ฮะ draw charge and draw ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับ และจ่ายหนึ่ง gauge ดาบมังกรดาโกเบฟครับ buddy call ไปช่องขวาหนึ่ง gauge ครับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย ได้ buddy gift ใบนี้ ขึ้นมือ จากนั้นใช้งาน buddy gift ครับ Rising Flare Dragon ได้พลังชีวิตหนึ่งหน่วย ชาร์จหนึ่ง gauge ก็กลับ buddy zone จากนั้น Battle Phase ครับ Rising Flare Dragon โจมตี
เหลือแปด
Drago Brave ครับ โจมตี
เหลือห้า
จบ turn ครับ
เข้า turn draw ฮิวเออ charge and draw แปด บัดดี้กิฟ
เหมือนกับใน ที เค เค เขาเล่นโชว์เลย
เอาละ
เหมือนเลยเซอร์บรัสยืนกลาง
บัดดี้กิฟเราสามารถเอา monster เอ่อแอคโอเค
เอา บัดดี้กิฟโซนขึ้นมือ
อืม
เซอร์บรัสขึ้นมือไปแล้ว
นำการ์ดบนมือหนึ่งใบใน soul เข้าสู่ soul monster ที่มี buddy ของเราในสนามอ๋อจริงๆพี่ควรจะลง monster ก่อนนะ เพื่อ
นี่ไงพี่มีเซอร์เบรัสแล้วพี่สั่งใช้งานอันนี้ก็คือเอายัดเซอร์เบรัสเลย
อืม ก็คือต้องลงก่อนใช่ไหม
ใช่เซอร์เบรัสมันลงมาได้ buddy gift
อืม โอเค เปิด soul หนึ่งใบ
ประเด็นคือ skill เซอร์เบรัสมันน่ากลัวน่ากลัว
ถ้าพี่ลงเซอร์บรัสนี้ เอ้ย ถ้าพี่ลงอาร์เมอร์ไนท์พี่เอา อันนี้ก็คือต้องเป็นของ
skill เซอร์เบรัส
buddy gift ใช่ไหม
อ่าถ้าใช้งาน buddy gift มันเอาเข้า soul แต่มันมี skill ด้วยที่เอาอาร์มไนเข้า
อืม
soul
อืม ก็คือต้องก่อนที่จะลงตัวนี้
ไม่จำเป็นอ่านี้เป็นขอขออนุญาตดูนะฮะ
ถ้ามันเป็นแอคอ่ะ ได้ใช่ไหม หรือว่าอ๋อมันต้องลง
เป็นเป็นเทค
buddy gift เซอร์บรัสตัวนี้ก่อนใช่ไหมเพื่อเอาตัวนี้เข้า
มันเป็นเทคกดใช้
soul
อันนี้เซอร์เบรัสเอายัด soul ได้เลย เป็นเทคกดใช้ฮะไม่ได้เทคลงมาต่อจาก buddy
อืม ก็คือพี่สามารถเอาเข้าได้เลยไม่ใช่
ใช่ด้วย skill ของเซอร์เบรัสเอาเข้าได้เลย
เอาใหม่เดี๋ยวก่อน พี่ลงตัวนี้ดีกว่า อืม อ่ะ เอาเข้าได้เลยใช่ไหม
ใช่
โอเค
รวมร่างเกาะมัน
ทำการ์ดบนใบ
เซอร์เบรัสน่ากลัวมาก
โอเค ไม่มีอะไร ยังไม่ใช้ buddy gift ดีกว่า เอ เอ็นเทอร์ อืม ตัวนี้บอกว่าเมื่อการนี้เข้าสู่ soul อ๋อ เมื่อกี้นี้เข้าสู่
อ๋อ
soul พี่ได้หนึ่งหน่วย ใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นเทคอันนี้แล้วก็เทคติดชื่อใช้ซ้ำไม่ได้
เออ ไม่ใช้ ไม่ใช้ อ่ะ พี่ยืนสามเลย
เหมือนเป๊ะ
อ่ะ มา main phase เสร็จแล้ว Attack Phase
ครับ
อืม สี่พันเหรอ สอง สาม สี่ คอคอสด้วยการนี้
จ่ายหนึ่ง gauge แล้วต้องทิ้งหนึ่งหน่วยแล้วก็ลงสนาม
อ๋อไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
เป็นเทคลงสนาม
ไม่มีอะไรแล้วก็เข้ากลางเลยฮะ
รับครับเฮือ
Full Fight แอคมันต้องใช้ช่วง
ใน
main phase เท่านั้นใช่ไหม
ใช่เป็นเทคกดใช้
อ้าว พี่ไม่ได้ทำอะไร อ่ะ เข้ากลางเลย
โลกแห่งมังกรเขียว
เข้ากลางอีก
หาเพื่อ
ผ่านเลย
เข้า turn ครับ
โอ้ยพี่ลืมขอโทษ
draw ก่อน ไอ
penetrate
item ตีข้ามกลาง
โอ้
item ตีข้ามกลาง
เออ
draw
พี่ลืม
แล้วก็
เออ ใช่นี่หว่า
อืม
penetrate ตรงข้ามนี่ หว่า
charge and draw จากนั้นครับ stand phase and เป็นไงดี Systemic Dagger Dragon ไปช่องซ้ายครับ จากนั้นเข้าสู่ Battle Battle Phase ครับ
โอเค
เปิดบาลักมันหนาจริง
ลิงก์ไหมลิงก์ไหม
อืม ลาโคเบฟ link attack กับ Systemic ครับ
ตีใครคะ
ตีเซอร์บรัสครับ แล้วก็ Rising Flare โจมตีเซอร์บรัสครับ
ห้าพัน ชึบ
จากนั้นจบ turn
เข้า turn draw charge and draw อืม มันไม่เยอะเท่าไหร่ อ่ะจ่ายหนึ่ง gauge จั่วการ์ดสองใบ
ฝ่าวิกฤต
มาก่อน
โอ้โห
มาก่อน
ฝ่าวิกฤตเอาบัตบัดดี้ลุกด้วย
ตาดา อืม
skill มันจะยังไม่หวือหวามาก
อืม เข้าสู่โซนด้วย อืม
นะ
อืม ก็ อย่างนี้ไปเลยก็ได้ เมื่อถูกทำลายจ่ายหนึ่ง gauge ได้หนึ่งหน่วย
อืม ตัวที่น่ารำคาญมาก
อืม งั้นพี่ก็ Attack Step เลย
โอเคครับ เข้าผมหมดผมไปกาโอเลยแหละ
อืม อืม ต้องมี ฮ่า เอาไงดี สามใบเหรอ เจ็ดเหลือสอง
เข้าผมหมดผมจะเหลือเท่าไหร่เหลือสอง
สี่พัน อ่ะ ตีข้างแล้วกัน อ่ะ
ไปกิ้งแฟร์เอาไป
อ่ะ ตีอีกข้างหนึ่งก็ได้ อ่ะ
อ่ะไป
อ่ะ อ่ะ เข้ากลาง เข้ากลาง
อ่ะเฮือ
เอาเลย
โอเคครับ draw charge and draw stand แล้วก็ Extreme Sword ครับ Bear Trap Flank ครับ เข้าสู่ Battle Phase ครับ
อือฮึ
ให้ Bear Trap โจมตีช่องกลาง
เอื้อ จ่ายหนึ่งเกได้หนึ่งหน่วย
ดาโกเบฟโจมตีครับสาม Critical
สามคิดเข้า สี่
โจมตีครับอีกสาม Critical
อ่ะ ยกเลิกการโจมตี
Final Phase จ่ายสี่ gauge Gargantua Punisher
เอื้อ เรียบร้อยนะคะ แพ้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับ Danger World นะคะ
ผมเก็บไว้ตั้งแต่ต้นเกม
ก็วันนี้พี่เอ๋ยจาก VG Card Shop และ
โทมาชิครับ
ลากันไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สั่งซื้อได้ New Drive นะ New Drive ออกใหม่ จะมีแวนการ์ดกับบัดดี้ เอ้ย มีแวน มี Dragon World
กับ Danger World
กับ Danger World ออกใหม่วันนี้สดๆร้อนๆนะคะ ซื้อได้ที่ วี จี card shop dot com นะ ไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ